สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้ก็มาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า วันนี้ตื่นมาตั้งแต่แปดโมงเช้ากลัวฝนตกตอนบ่าย มาเก็บเห็ดจ้า เห็ดผึ้งค่ะ ดอกงามๆแหกหาก่อน ดอกงามๆเห็ดผึ้ง กำลังน่ากินตุปุจิปิ จ้า เดินหาเห็ดอีกก่อนเด้อ หาเห็ดอีกก่อนจ้า โอ้ยนี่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 พออีกแล้วจ้าพออีกแล้ว นี่จ้าโอ้ย จิปุจิปิ โอ้ยดอกกำลังน่ากินเลยจ้า มาเก็บนำกันเด้อ ปีนี้เห็ดผึ้งเยอะมาก ไปตรงไหนก็เจอไปตรงไหนก็เจอแต่เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเยอะจริงๆปีนี้ บางปีก็ไม่มีเห็ดผึ้งแต่ปีนี้เห็ดผึ้งเยอะ เยอะมากๆน้อย เดี๋ยวขอตัดขาก่อนด้วยจ้าขอบคุณหลายๆที่แวะมารับชมด้วยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆ เจอเห็ดผึ้งเลยจ้ะทุกคนดอกอวบๆดูนี่โอ้ยโอ้โห ดอกงามค่ะงามแน่พี่น้องพุ่นนะ พุ่นนะ โอ้ย ดอกหักถือหักก็เอา พี่น้องพุ่นนะ ดูดูอันนี้ ดูดูโอ้ยค่อยๆแกะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายละตายละ ค่อยๆแกะ มีดตัดเอาดีกว่า ตัดเอามีดตัดเอา ดอกงามๆมันกำลังเกิดพี่น้องเอาไว้มันก็ตายต้องแกะออก ปาดอวบคักอวบคัก อวบคักแม่อีแม่ งามคักงามแน่พุ่นน่ะ พี่น้อง เก็บเห็ดมันปูนำกันเด้อพี่น้อง นะ เห็ดมันปู ดอกงามๆโอ้ย ดอกงามๆโอ้ยดอกหัก ดอกหักมันพี่น้อง พุ่นน่ะโอ้ยดอกใหญ่คัก ดอกงามๆเปียกฝนหมอดยอดโอ้ยเสียดาย พุ่นน่ะโอ้ยหักซ้ำดอกงามๆเห็ดมันปู เปียกฝนเอาไปตากสองสามวันนะจ๊ะ ก่อนจะทำน้ำพริก นรก ดอกงามๆพี่น้อง เก็บเห็ดวันนี้ ดอกงามๆดูเลย โอ้ย เห็ดผึ้งเยอะมากปีนี้พนาพี่น้อง พนา หลายคักหลายใน จะตัดขาก่อน โอ้ย มาเก็บอีกก่อน ตัดขาก่อนด้วยจ้าตัดขาเห็ดก่อน มันงามคัก เจอเห็ดมันปูอีกแล้วจ้าทุกคน เก็บเห็ดมันปู เปียกน้ำหมดยอดเห็ดมันปูก็ได้ เปียกน้ำเบิด ดอกงามๆยังสวยอยู่ยังสวยอยู่งาม งามงามงาม เห็ดมันปู เก็บน้ำกันเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดที่แวะมารับชม คลิปให้ก็ได้